สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชูใจออนทัวร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ชูใจออนทัวร์จะพาพี่น้องมาเที่ยวมาชมแปลงปลูกผักหลังบ้านของเรานะคะ ยายปลูกไว้ค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ เย็นประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ ของวันอังคารนะคะ อากาศก็ร้อนนะคะ แต่ว่าเรามาเดินเล่นมาดูสวนแปลงปลูกผักของเรานะคะ ยามเย็นนะคะ บ้านนาบ้านนอกของเรานะคะ ไปกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่าในแปลงปลูกผักของเรายายปลูกผักอะไรไว้บ้างนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะไปเที่ยวไหนนะคะ ก็คือเราก็กลัวนะคะ เราก็เลยทำแปลงปลูกผักนะคะ ไว้รับประทานเองนะคะ ไปกันค่ะ ไปดูกันค่ะ ว่าเราจะมีผักอะไรบ้างนะคะ ที่ยายปลูกไว้ไปค่ะ ค่ะ อากาศยามเย็นหลังบ้านเรานะคะ ข้างหน้าเรานี้แปลงปลูกผักนะคะ ยามเย็นนะคะ ร้อนนะคะ อากาศวันนี้นะคะ ร้อนนะคะ หลังบ้านเรานะคะ อันนี้ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แต่เหมือนเขาจะกลายพันธุ์นะคะ ก็ไม่นะคะ ก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะ แต่ว่าคือเราไม่ค่อยได้ทานเขานะคะ ได้กินเขามันก็จะจะแก่นะคะ เราก็จะเอาไว้ทำขนมนะคะ เวลาเราทำขนมทำกับข้าวนะคะ ที่ที่ทำเป็นกะทินะคะ หลังบ้านนะคะ ยามเย็นนะคะ ไปค่ะ ไปดูในแปลงปลูกผักนะคะ ว่ามีผักอะไรบ้างนะคะ อันนี้ต้องล้อมนะคะ ไก่นะคะกับห่านนะคะ ห่านนี่ไม่ได้นะคะ กินหมดทุกอย่าง ไม่เว้นเลยนะคะ อันนี้มี อันนี้ผักชีนะคะ ผักชีนะคะ ยายปลูก ยังไม่รดน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันนะคะ อันนี้ผักสลัดนะคะ ผักสลัดของเรานะคะ เดือนกว่าแล้วนะคะ เราไม่เคยปลูกนะคะ เราปลูกครั้งแรกนะคะ เลย เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาอยู่แบบไหนนะคะ สภาพดินหรือสภาพอากาศนะคะ เราก็ไม่ได้กางมุ้งหรือว่าทำหลังคาให้นะคะ เราปล่อยโล่งเลยค่ะ ปล่อยโล่งนะคะ ไม่มีหลังคานะคะ เนี่ยค่ะ เราได้ประมาณ <laughs> ต้นแค่นี้นะคะ น่าจะได้เก็บรวมๆกัน ยี่สิบบาทนะคะ ไปขายนะคะ ค่ะ ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันนะคะ เนี่ย เก็บรวมๆกันน่าจะได้อยู่นะคะ ได้กินได้ทานอยู่นะคะ อันนี้ยายขุดหลุมไว้จะปลูกแฟงนะคะ กับฟักทองนะคะ นะคะ ยามเย็นบ้านนอกบ้านนาเรานะคะ หลังบ้านนะคะ อันนี้ข้างในนี้ก็จะมีผักชีเหมือนกันนะคะ ยายปลูก พริกเนี่ยคือลูกดกมากนะคะ พริก พริกต้นนี้นะคะ เขาสุกไปแล้วนะคะ ครั้งหนึ่งสุกแล้วเขาก็ร่วงลงพื้นค่ะ เต็มเลยค่ะ คือสุกมากนะคะ เรากินไม่ทันนะคะ เขาก็จะร่วงลงพื้นนะคะ เต็มเลยค่ะ เนี่ยเต็มเลยนะคะที่พื้น อันนี้คือเขากำลังออกใหม่นะคะ คือลูกดกมากนะคะ นี่ค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ กำลังออกเขียวๆ ลูกเขียว กำลังเล็กๆนะคะ กำลังออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ รดน้ำเขาตลอดนะคะ เราก็จะได้กินตลอดนะคะ นี่มะเขือก็ลูกต้นโตแล้วนะคะ มะเขือ กำลังออกลูกนะคะ เล็กๆ ยายนะคะ ปลูก ยายเป็นคนทำนะคะ อันนี้ก็ต้นหอม อันนี้ก็ผักชีนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราทำกับข้าวเราก็จะใช้ต้นหอมผักชีเยอะนะคะ ยายก็เลยจะชอบปลูกผักชี อันนั้นคะน้านะคะ คะน้าอยู่กับผักชีนะคะ อ๋อ คะน้าอยู่กับต้นหอมค่ะ นี่ค่ะมะเขือ กำลังออกลูกเล็กๆนะคะ มะเขือ ยายแกจะชอบทำกับข้าว อันนี้มะเขือยาวนะคะ นี่มะเขือยาวเราก็มีเนี่ยกำลังออกลูกเล็กๆเลย มะเขือยาวนะคะ อันนี้ก็เบี้ยมะเขือนะคะ ยายเพาะมะเขือเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะมีแต่ต้นมะเขือเลย อันนี้สะระแหน่นะ ต้นสะระแหน่นะ สะระแหน่หอมนะคะ อันนี้ต้นหอมนะคะ อันนี้ใบกุ้ยช่ายไหมคะ ถ้าพูดผิดก็อย่าว่ากันนะคะ กุ้ยช่ายไหมคะ กุ้ยช่ายนะคะเนาะ อันนี้ผักชีใบเลื่อยนะคะ เราไม่ค่อยได้กินเขาไหมคะ เขาก็เลยแตกออกแบบนี้นะคะ ผักชีใบเลื่อยนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะเอาเข้าไปทำอาหารอะไรอะค่ะ ผักชีใบเลื่อยเราไม่ค่อยได้ใช้ได้กินนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยได้เด็ดใบเขาค่ะ เขาก็เลยแตก แตกเป็นต้นแบบนี้เราต้องตัดออก แต่นี่ยายน่าจะยังไม่ตัดนะคะ อันนั้นก็มะเขือยาวนะคะ มะเขือยาว อันนี้ต้นมันสำปะหลังนะคะ เราเอาไว้ทำขนมนะคะ เวลาเขาออกหัว ก็ให้ทำขนมนะคะ ไปเชื่อมนะคะ อันนี้ก็มะเขือนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำผักของเรากันนะคะ ยังไม่ได้รดเลยค่ะ ดินแห้งนะคะ อากาศร้อนแดดร้อนนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ชูใจออนทัวร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ได้รับชมนะคะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะ มาดูกันนะคะ ว่าชูใจออนทัวร์จะพาพี่น้องไปเที่ยวชมสวน หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ชูใจออนทัวร์นะคะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ